ถัดมาในส่วนของการคำนวณค่า K ของ element เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น เอ อี ส่วน L แต่ว่าเราคูณอยู่ พัน นะครับ เราคูณ พัน เพราะว่าตรงนี้มันใช้หน่วยอะไรครับ ตารางมิลลิเมตร ตรงนี้ใช้หน่วยจิกะปาสคาล พอใช้หน่วยมิลลิเมตรตารางมิลลิเมตรกับจิกะปาสคาลคูณกันออกมามันมันเหลืออยู่ พัน ส่วนตัว L ของเราใช้หน่วยมิลลิเมตร เดี๋ยวเราจะตอบไอ้พวกตัว U พวกอะไรเนี่ยหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรหมดนะครับไอ้ไอ้หนึ่งพันนี่มาจากอะไรครับ มาจากไอเนี่ยตารางมิลลิเมตรเปลี่ยนเป็นตารางเมตรนะครับไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นปาสคาลเนี่ยนะครับแล้วมันเหลือคูณกันแล้วมันเหลือออกมา พัน ก็เลยเอา พัน มาใส่ไว้ส่วน L เนี่ยเราเจตนารมณ์เราจะใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับซึ่งในไฟล์ข้อมูลนำเข้าก็ใช้หน่วยมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสองไฟล์นะครับ อ่ะเห็นไหมครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็จะมี จะเห็นว่าไอตัว source term เนี่ยอ่านอ่านค่า ที่จุดต่อ นะครับก็คือเหตุผลก็คืออย่างที่บอกนะครับมันจะใช้เศษหนึ่งส่วนสาม fx ที่จุดที่หนึ่งบวกกับเศษหนึ่งส่วนหก fx ที่จุดที่สองนะครับแล้วตรงนี้อะไรครับก็คือคูณกับ a คูณกับ l ของ element นะครับแล้วอย่าลืมมันจะมี source factor ด้วยนะครับ source factor คูณอยู่อีกตัวหนึ่ง แทนที่มันจะเป็น เป็นแบบเชิงปริมาตรนะครับเราก็ทำเป็นแบบจุดแล้วเดี๋ยวเข้ามาเข้าสูตรเนี้ยนะครับมาเข้าสูตรเนี้ยมันก็จะกลายเป็นกลับไปเป็นเชิงปริมาตรได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเราเลยต้องมาอ่านในในไฟล์ของ node ในขณะที่ไฟล์ของ element เห็นไหมครับเราใช้หน่วยตารางมิลลิเมตรตรงนี้เป็นจิกะจิกะตรงนี้ก็คืออย่าลืมนะครับว่าข้อมูลเราให้อะไรมาครับเราให้ e เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เค พี เอ ก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยคูณสิบกำลังสามปาสคาลก็คือแค่อะไรแค่สิบกำลังห้าแค่นั้นเองถ้าเราเปลี่ยนเป็นจิกก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสี่ใช่ไหมครับจิกกะปาสคาลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะครับนี่คือนี่คือเหตุผลที่ต้องใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนตรงเนี้ย A หนึ่งตารางเมตร A ครับหนึ่งตารางเมตรก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งล้านนะครับหนึ่ง หนึ่งยกเอ่อหนึ่งคูณสิบกำลังหกใช้หนึ่ง อี หก แบบนี้จบเลยแล้วก็ source factor เป็นหนึ่งยาวทั้งแถวแบบนี้โอเคผมหุบไปก่อนนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ตัว define หายไป นะครับตัว define หายไปเดิมมันจะมี define นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยหายไปนะครับเพราะว่าผมอยากจะประกอบ k ผมได้ k element ผมก็เรียกมาประกอบเลยครับไม่ต้อง define แล้วไม่ต้อง return อะไรเลยเราก็เอา define ออกไปเลยครับเอา define ออกไปเลยเพราะมันไม่มี return ไอ้ for ชุดเนี้ย for ชุดนี้ก็คือเราทำข้อมูล เอ่อเราทำข้อมูล โซนนี้ for for ชุดนี้ทำตรงนี้ส่วนไอ้ตรงเนี้ย for j อะไรเนี่ยนะครับไอ้ลบหนึ่งเนี่ยลบหนึ่งก็คือมาใส่ที่นี่ลบหนึ่งลบหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือมาทำที่ที่โซนนี้ นะครับแล้วถัดมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัว apply boundary condition เนี่ยนะครับไอ้ตัวตัวแรกเนี่ยนะครับบรรทัดแรกไอ้ที่เกี่ยวข้องกับ ซี หนึ่ง เนี่ยก็คือทำโซนนี้ ไอ้ที่เกี่ยวข้องกับ ซี สอง ก็เป็นไงครับก็คือโซนนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก U ต่างๆ U ครึ่งแรกเป็น U ครึ่งล่างเป็นครึ่งหลังอ่ะครึ่งล่างๆเนี่ยเป็น F นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไอตัวเวกเตอร์ B นะครับเวกเตอร์ B เวกเตอร์ B ก็แบ่งครึ่งไอตัวอันสุดท้ายเนี่ยไอ ซี สาม เนี่ย ซี สาม ก็คือโซนนี้โซนข้างล่างนี้ ทีนี้ไอโซนอ่าทีนี้มาดูไอตัว F element เนี่ยตรงนี้ body force body force อยู่ที่ไหนครับ body force body force ก็คืออยู่โซนนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขียนแค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ยมันก็จะทำทีละโซน ใช้คำว่าทำทีละโซนก็แล้วกันเนี่ยเราก็มีสัมประสิทธิ์ครบหมดแล้วนะครับพอเรามีสัมประสิทธิ์ครบหมดแล้วก็ไปเรียกไอตัว precondition conjugate gradient มานี่ก็แก้สมการออกมาแล้วก็ extract นะครับ extract ครึ่งบน อันนี้ครึ่งบนนะครับ ครึ่งบนเป็น displacement ครึ่งล่างเป็นเป็นแรงแบบจุด เป็น sum of external force ที่เป็นแรงแบบจุดนะครับ แล้วที่เหลือก็ print out ออกมา ไอ้ตรง print out ไอ้ตรงไอ้ calculate element load vectors อะไรเนี่ย ก็ไม่มี define อีกแล้ว เพราะเราเตรียมที่ไว้ครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็คำนวณแล้วก็เก็บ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 จะจบเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง define แล้วนะครับคราวก่อนคอนเซปต์อาจจะยังไม่ไม่นิ่งนะครับ ตอนนี้คอนเซปต์เออดูมันดีขึ้นแล้วนะครับ เราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็คือไม่ต้อง define นะครับ เพราะคำนวณแล้วเก็บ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 จบเลย เราเตรียมที่ให้มันพอแล้ว